สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจะพาทำเปียกสาคูต้นลำไยแล้วก็ข้าวโพดนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีสาคูต้น ข้าวโพดลำไย น้ำตาล กะทิค่ะ และก็น้ำ วิธีทำต้มน้ำให้เดือดใส่ใบเตยลงไปด้วยค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็ตักใบเตยออกนะคะ แล้วก็ ใส่สาคูลงไป ทีละน้อย แล้วก็คนไวๆ เพราะว่าสาคูมันจะติดกันนะคะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วเราก็คน ใส่สาคูลงไปนะคะ สาคูต้นนะคะ ต้องทยอยเอาลงค่ะ เพื่อไม่ให้ก้อนติดกันเป็นก้อน ไปสักพักหนึ่งมันสุกแล้วเราก็ใส่ข้าวโพดใส่ลำไยค่ะ ใส่น้ำตาล เป็นว่า เสร็จยกลงแล้วค่อยใส่กะทินะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ สุกแล้วเราก็ใส่ข้าวโพด ใส่ลำไย เป็นก้อนแล้วก็ตักออกนะคะคนไม่ทัน สาคูนี้ทำยาก ใส่ลำไยค่ะ ลำไยเยอะเลย ใส่น้ำตาล แล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็ใส่กะทิค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สาคูเปียกลำไย สาคูเปียกเปียกสาคู ต้นลำไยข้าวโพด เสร็จแล้วค่ะเปียกสาคูต้นลำไยข้าวโพดค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ